โอมือเชียวเผ่าก็ดีก็งาม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จ้างซอจะขอขึ้นไหว้พระแก้วรัตนะตังสามประก๋าน น้อมไหว้เตวบุตรเตวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมมหาราช ไหว้ต๋นจ๋ำบุญ ไหว้ต๋นจ๋ำบาป ต๋นเจ้าอาวาส ฮักษาภายใน ไหว้ป้อกำนัน ไหว้ต้านนายก ไหว้ตึงป้อหลวง สามัคคีร่วมใจ๋ คณะศรัทธาตึงภายนอกภายใน ก๋านงานบ้านใหม่ได้เริ่มกั๋นต๋อนนี้ ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
แล้วก็จวนศรัทธาตังหลาย กราบไหว้พุทธธรรมะ ลวดไปสังฆะแก้วรัตนะ กะตึงสามประก๋าน มีโยมอุปถาก โยมอุปถัมภ์ หมู่มิตรวงศ์วานตึงเหนือตึงใต้ ก๋านกิ๋นเปิ้นตึงว่าก๋านตาน มันจะตกกั๋นตะตี้บ้านใหม่ หมู่เฮาฮ่วมจิตฮ่วมใจ๋ จะได้ยกยอเป๋นตานนะ นำเอาเจ้าปี้นายน้อง มีตึงป้อน้อย มีตึงป้อหนาน มากั๋นหมด ตึงลูกตึงหลาน ขอฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานกับป้อแก่แม่เฒ่า ขอหื้อเจริญไปกู้หมวดกู้เหล่า นี้แลเนาะ กับศรัทธาเมืองลี้
ลี้ก็บอกอะ ลากเสียงยาวแต่ว่า
นายมอญเฮาเป๋นคนไทย ถือศาสนาพุทธ จะไปย่ำไปยุด หื้อมันเศร้ามันหมอง ปฏิบัติฮักษาต๋ามหลักบวร ฟังกำสั่งสอนองค์พระพุทธเจ้า ขอหื้อมันดี ตั๋วอาณาเขตนี้แลเนาะ น้องและนำ ยกที่ 1 ฝ่ายแดง ต่อไปก็ฝ่ายแดง บ่มีฝ่ายน้ำเงิน
นะ พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ขอเทิดทูนน้อมกราบ 10 นิ้วขออภิวาท ต้านเจ้าอาวาสหรืออาวาสา น้อมไหว้ พุทโธ มังคละ สัมพุทโธ จะขอตั้งนะโม รอบตึงแปดทิศ มีกิ๋นมีตานเจิญเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หื้อมาพิชิตเหล่าหมู่พญามาร มารบ่มีสมปันบ่แก่กล้า เตวบุตรล้อมหน้า เตวดาล้อมหลัง คุณพระพุทธัง คุณพระธัมมัง คุณพระสังฆัง มาเป๋นกำบังแวดล้อม พระอุปคุตอยู่ลุ่มสุดบาดาล ขออาราธนังมาฮักษางานสากา อ่วงอ้อม มีกิ๋นละมีตานครั้งนี้ สายน้องสายปี้มากหน้าหลายต๋า ยก 10 นิ้วละว่าจะขอวันตาสวัสดีอาวอาคนแก่คนเฒ่า ตึงบ่ว่ากะศรัทธาญิงจาย โพดไปแผวตึงหนุ่มตึงเนา ตึงบ่ว่าลูกหลานต้านเต้าตี้ปากั๋นมา ในงานทำบุญสมโภชครั้งนี้ สายน้องสายปี้ปากั๋นมาล้นหลาม 11 หมู่บ้านแหมกำ ต๋ำบลปวงของเฮาใหญ่น้อย ขอหื้อมันงามกับศรัทธาบ้านใหม่ อันนี้ละเนาะ จ้างจ๋อยจ้างซอ ขอยกกราบน้อม
เชิญ บุญกิ๋นบุญตานได้เริ่มขึ้นแล้วเด้อ
นายมดวัดบ้านใหม่จัดก๋านจัดงานละศรัทธาวงศ์วานก็บ่ได้สังหรณ์ น้อมมือ 10 นิ้วยอกรจะขอไหว้สาต้านเจ้า
แม่ พี่แม่
กราบนมัสก๋านเจ้าอาวาสานั้นเล่า
โฮมหน้าพี่
ขอหื้อเจริญ ตึงน้องตึงปี้ อันนี้แหละเนาะ บัวจะบานปานจะนึ่ง
เออ อี้เนี่ยฮ่มตี้สุดแล้วเนี่ย
โอ้
หันแผวโขนหูดังแจ้งซอปุ้น
อ้าย หันแผวลอดคอบ่กะไอ้ เวลาอ้าปากอะ
ร้อน หนองบัว หนองกอก สันดอนล้อม แม่บอนใต้ ห้วยปิง บ้านใหม่ บ้านปวง แม่บอนเหนือ
บ่าเดี่ยวนี้ตังใดตังใต้ตังเหนือไอ้เหย เจ้าหลงทิศ
กั๋นนะ เน่อเจ้าห้วยปิง หนองบัว หนองกอก บ้านใหม่ บ้านปวง สันล้อมใต้อะ แม่บอนเหนือกับบ้านใหม่ ห้วยปิง ห้วยปง หนองบัว ตกอยู่กับ 11 หมู่บ้าน นับตึงบ้านเปิ้น นับตึงบ้านตั๋ว วันนี้หื้อมาเน้นมาหนัวกับศรัทธาละเอาอาปี้น้อง
เซ้ย
แล้วจะจวนวิไลมานั่งจา นั่งตังเสียยามหมอกเถิง เติมยาม
กิ๋นข้าวงายแล้วได้มานั่งสาวไชยปราการ เจ้าขอไหว้ขอสา 10 นิ้วกราบนมัสการ พระเดชพระคุณเจ้า ยามเมื่อมีก๋าน ยามเมื่อมีงาน ขอสวัสดีปี้น้องยามเจ๊า จิม อะไรนะ
ไหว้ตึงห้วยปง ไหว้ตึงห้วยปิง หนองบัว หนองกอก วันนี้มาหลาย โดยเฉพาะกับศรัทธาบ้านใหม่ แม่บอนเหนือ โพดแม่บอนใต้ ล้องสันติสุข สันดอนล้อม ป้อหมอแม่หม่อน บ้านไก๋บ้านใก้ ฮ่วมงานกับศรัทธาบ้านใหม่ ปี้น้องหนองบัว ปี้น้องห้วยปิง
กราบสวัสดีปี้น้องทุกๆ หมู่ ทุกๆ กลุ่ม ทุกๆ หมู่บ้านนะเจ้า
มีก๋านมีงานกิ๋นตานวันนี้ ไหล เข้ามาตึงจายตึงหญิงละบ่ว่าหนองบัว ห้วยโป่ง ห้วยปิง หนองกอก หนอเจ้า สันดอนล้อม แม่บอนใต้ ล่องสันติสุข จะได้เดือดนั้นสันเล่า จีม โอเมอชูเผ่า
เฮาจะได้ม่วนงานสันเล้ากับปี้น้องหมู่เฮามากหน้าหลายต๋า ลวดสวัสดีกับปี้น้องอาวอา โพดไปแผวกับปี้น้องห้วยโป่ง ห้วยปิงหนองบัวก็มา วันนี้บ้านดอนบ้านโฮง ปี้น้องกะตี้บ้านห้วยโป่ง บ้านหนองกอก แม่บอน
บอนเหนือบอนใต้
กิ๋นตานละเปิ้นว่าหยาดน้ำกับศรัทธาวงศ์วานละตึงบ่ได้สังหรณ์ ปี้น้องละก็บ้านแม่บอน โพดแผวบ้านแม่บอนไต โพดแผวดอนมูลก็มา สันดอนรอมจ้างซอมาฮับใจ๋ จิมแลนะ
จ้างจ้อยจ้างซอขอมาฮับใจ๊ เอาอาณาไปนั่งอยู่ลุ่มผาม สันใดตี้มันจะบ่งาม หื้อยกมือสาน หื้อยกมือกราบ มีตึงกำฮ้ายกำดี เป๋นก้วยเป๋นปี๋ กำบ่สุภาพ
เจ้า
ออกเป๋นกำซบ สดเป๋นกำปาก จะขอสุมาอภัย
เอา ขอสุมาไว้ก่อนนะเจ้า จ้างซอมันเตื้อพันถลำไปเลย
ก่อนตี้จะซอจะขอคารวะ ก่อนจะเอาวาทะนั้นเข้ามาผสม เอาหว่านพืชอุ่นใจ๋กิ๋นผล เอาคารมมาจ๋ามาอู้กำเตื้อกำใด บ่ถูกอกบ่ถูกใจ๋ ขอสุมาอภัยตึงนักปราชญ์ผู้ฮู้ จีม แลนะ
ว่าจะขอสุมาและอโหสิ บ่ว่าท่านเกจิ วิศาสนาจารย์ นักบวชนักบุญนักศีลนักธรรม ได้มาฟังจ้างซอม่อนน้อย ลางเตื้อกำอู้กำจ๋า กิริยามันบ่เป่งบ่ปอย 10 นิ้วน้อยน้อยว่าจะขอสุมาอภัย
ได้กิ๋นข้าวงายบ้านใหม่แล้วอู้ม่วนจ๋าหวานจ้ะ
หน่อย
ซอดีๆ บืดเปิ้นจะเลี้ยงลาบ
กราบสุมาต้านตี้เคารพ ต้านตี้มียศบ้านไกลบ้านไกล ตึงบ่ว่ากับศรัทธาญิงจาย ตึงบ่ว่าผู้ใหญ่ผู้น้อย ลางเตื้อกำจ้อยกำซอกะสมองอ่องอ้อมันบ่ปอเต็มร้อย
เอาแดนเซอร์เขาลง
แลเน่อ
ก็เอาแม่มอนเข้ามานั่งต่ำ เอาวิไลน้องมานั่งสูง สุมาคุณปู่คุณลุงละบางเตื้อมันเป๋นกำเศร้ากำโศก
เจ้า
นัตถิโลเก อนินทิโต คนบ่ถูกนินทา ตึงบ่มีในโลก จับใส่บางกำเป๋นกำสกปรก กำปืดกำจก หื้อยกเอาปื้นตี๋นฟัง
แต่ห้องเล่นห้องนะแม่เน่อ
นัตถิโลเก อนินทิโต คนไม่ถูกนินทา ย่อมไม่มีในโลก บางเตื้อมันก็เป๋นกำสกปรก ขอสุมา ปี้น้องจาวบ้านเปิ้นว่าปะมะโทมัจจุโน ปะทังใจ๋นี่จาดระวัง ปากมันจ้างพลั้ง จีม ลางเตื้อเป๋นฟืนเป๋นไฟ
กำจ๊อยกำซอมันมีหลายประเภท เอาอย่างตุ๊เจ้าเต๊ก็ใค่ฮับเหมือนกั๋น เพราะมันบ่มีบู๊เด็ดเผ็ดมัน ว่าไปต๋ามใบลานเขียนมาหื้อท่อง จักบ่ได้จ๋ำไอบ่ได้ไอไวไปฟังไปหลังจากก็จากกอง เป๋นจ้างซอแต่พ่องเล่นพ่องก็เปื้อเอาใจ๋คนฟัง
ถ้าฟังตุ๊มันก็จะ
จะขอสุมาและอโหสิ ขอจะไปต๋ามนี้จ้างซอนั่งพาม ลางเตื้อกำซอบ่งาม มันบ่ถูกใจ๋ตังคนเฒ่า ขอสุมา ขออภัยศรัทธาวงใหญ่ป้อเก่าแม่เก่า จิม และน้อง
ขอสุมาตึงคนแก่คนเฒ่าว่าบางพ่องนั่งเฝ้าอยู่ตังลุ่มผาม พ่องกะข้างวิไลคนงาม พ่องกะผ่อมาอยู่ตังหน้า
เจ้า
พ่องก็จะเต้นอยู่ตังข้างกำแปง มันอะหยังมาม่วนเตม่วนว่า ได้หันเอาอาปี้นา อ้ายจะแป๋งใจ๋จื้น อ้ายจะแป๋งใจ๋ดี
บ่าเดี่ยวนี้ปอยตึงปอย ไอ้ล่านี่ม่วนคนเดียว
ลวดสวัสดีเอาอาปี้น้องป้อเมาะแม่มอนแม่ฮ้างสาวจี ยามเมื่อจ้างซออยู่บนเวที ไหว้ตึงคนใหญ่ ไหว้ตึงคนนิว รักวิไลน้อยๆ แต่ให้รักนานๆ รักไอ้วัดดำ เหียสักมอก 2 นิ้ว
เอา 2 นิ้วโยงอีกอะ ใจ้กะ
จีบ 2 นิ้วกะเกิงกุ๊ก
ฮักน้อยๆ ฮักมอก 2 นิ้ว น้ำใจ๋เปิ้นบ่ขี้ริ้วหลวงหลาย ขอสุมาละปี้น้องวง ใหญ่ ลวดสวัสดีคนแก่คนเฒ่า ตึงบ่ว่าปู่ป้าอาลุง ผู้อาวุโสสูงแต่เล่า สวัสดีตึงหนุ่มตึงเนา ตึงบ่ว่าต่างบ้านนะต่างจอง
ไหว้หื้อหมด ปุ้นในปุ้นแถมอะ
ลวดสวัสดีละศรัทธาตายกตันตี้เคารพ วันนี้มาเสนอ ตึงบ่ว่ากะท่านนายอำเภอ ตึงบ่ว่านายก นจ. ตึงบ่ว่าท่าน สท. ตึงบ่ว่าผู้ช่วยแต่เล่า จิม ป้อหลวงเป๋นเก๊า
สวัสดีโอมมือชูเผ่า ก็ดีก็งากับปี้น้องตังหลาย วันนี้ตึงญิงตึงจายมาตึงบ้านเหนือมาตึงบ้านใต้ เปิ้นก็ว่ากะพีกะเผ็ด กะตังมีกะเมืองยอง เขาว่าคนเขาว่าปอนมีต้องเจียงใหม่ วันนี้ตึงเหนือตึงใต้ เปิ้นหลั่งเปิ้นไหลเข้ามาในงาน
โอ้ เข้ามากั๋นลึกๆ ลักๆ
ไหว้ตึงคุณป้อ ไหว้ตึงคุณแม่ ตึงคุณตำรวจ ตึงคุณทหาร พดแถวละข้าราชก๋าน บ่ว่าคนใหญ่ บ่ว่าคนน้อย ขับหมู่ขับหมวด ตำรวจทหาร นายร้อย นายพัน นายพล นายร้อย <laughs> จี้ม สวัสดีป้ออุ้ย
มีตึงนายสิบกะมีตึงนายร้อย กะผู้ใหญ่ผู้น้อย ขอบพระคุณนาภาพ ขอบพระคุณกะสำหรับรางวัล ป้อจื้ออะหยังเอามาปั๋นหื้อลูก
ป้อดวงดี
ขอบคุณสำหรับป้อดวงดี ฝ้ายละหันกิ๋นสะปานตึงหูก ป้อเอามาปั๋นหื้อหลานหื้อลูก นับว่าแหกมานตอนงาน
โจะโละใบแรกมาป้อดวงดีเนี่ย
วันนี้ดวงดีวันค่ำ
ให้ถูกหวยว่าน่ะ
วันนี้เฮาตึงดวงดี ป้อดวงดีละเปิ้นมีน้ำใจ๋ ได้แหกมัน อี่น้องวิไลกับอ้ายธวัชลำปางหนอเจ้า ขอสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ขอหื้อหัวเข่าแข็ง บ่หื้อได้สวักไม้เต๊า
กำปอนเมื่ออย่ามางามอี่น้อย
ตบหลังโบ๊ะ
กะป้อดวงดีเอามาปั๋นจ้างโซ บอกกะเปิงกะป้อแหกเป๋นหัวมัน ตั้งนี้ไปนะอยู่ดีกิ๋นหวาน หื้อป้อดวงดีแข็งตึงค่ำตึงเจ๊า ตั้งนี้ต่อไปนี่ก็ตั้งหน้า ป้อดวงดีอย่าได้เจ็บหัวเข่า
เจ้า
หื้ออี่ป้อก็มีแฮงอะ เขย่า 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 ตึงมาเจ้าเมื่อแลง
เขย่าอะหยัง
ฝนมีด
อ๋อ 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 เขย่าแฮงแต๊
ฝนมีดอะ
โอ้
เฮ้อ ละอี่ป้อก็มีแฮงฝนมีด เพราะอี่ป้อหมั่นเวียกหมั่นก๋านอี่ป้อไปโต้งไปสวนตึงวันนะ
เจ้า
เอามาปั๋นสองคนกู้เฝ้าอะ เจ้า ขอขอบคุณนักนักหลายหลายหลาย จื้อใผเป๋นใผ เขียนมาหื้อเจ้าเจ้า
โอ้
จีมวันนี้จ้างซอกำเดียวจะห้ามสุดวัด
อาจ้างซอก็จะห้ามต๋อนเจ๊ากับวิไลน้องเนาละขอยกมือสา ลวดขอบคุณละปี้น้องอาวอา คณะศรัทธาตี้วัดบ้านใหม่ โพสต์ไปแผวคณะกรรมการ โพสต์ไปแผวป้อผู้ใหญ่ โพสต์ผู้ช่วยก็ของเฮาจ๋นได้ ซึ่งได้เป๋นนะผู้นำ ว่าจะขอเป๋นละ ละว่าจะขอเป๋นลูกสร้างความพันผูกกับปี้น้องลุ่มผาม วันนี้มีกิ๋นกับวันนี้มีตาน สาวไชยปราการ นั่งจ๋านั่งอู้ ลวดขอเป๋นปี้ ลวดขอเป๋นน้อง เป๋นลูกเป๋นหลานกับศรัทธาผู้รู้ จิมละเนาะ
สวัสดีแม่เฮือนตี้มีหูสองข้าง โอ้ สวัสดีป้อบ้านตี้ซุบเกิบสองคอน
โอ้ ใผซุบคอน
สวัสดีป้อเหมาะแม่หม่อน สวัสดีละอ่อนตี้มีขลำสองแก่น
อ๋อ อะหยังอะ สองแก่น
วันนี้ได้หันหน้าหันต๋า
โอ้ย แก่นต๋า
ยกเอาหนาแล้วขึ้นมาถมแน่น
เจ้า
บนเวทีปะวิไลโกนเงี้ยน ไอ้จะแป๋งใจ๋จื้น ไอ้วัดจะแป๋งใจ๋ดี
ต๋ามันตึงบ่ผ่อไหน ผ่อต๋าก็โกน โอ้ย
ไหว้ตึงแม่คำ ไหว้ตึงแม่ติ๊บ ไหว้ตึงแม่สม ไหว้ตึงแม่ศรี
เจ้า
นั่งอยู่ตังลุ่มเวที บางพ่องก็อยู่ไก๋ บางพ่องก็อยู่ใก้ พ่องก็ไปบุญอยู่ปื๊นเก๊าลำไย โอ้ ละบ่ไก๋ ละบ่ไก๋ กะตะวันมันฮ้อน <laughs> จีมผ่อตังข้างก็ซ้ำมาเติกลำโพง
ก็ผ่อตะวันมันซ้ำมาฮ้อน มานั่งผ่อน้องกั๋นลับแลลุ่มผาม อยู่ปื๊นเก๊ากั๋นลำไยแหมกำ บอกหื้อฟังลมเย็นซุยซุย จ้างซอก็มานั่งก๋างผาม ขอเป๋นลูกเป๋นหลานกับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ศรัทธานั่งยิ้มยุยยุย ขอเป๋นลูกเป๋นเต้าสักวัน
ขอมากิ๋นข้าววันใหม่สักสามคาบเด้อ
ลวดสวัสดีสายปี้สายน้อง วันนี้เปิ้นมาฟังลุงผาม ขอบพระคุณและสำหรับรางวัล ป้อจื้ออะหยัง เอามาปั๋นลูกเต้า ซ้ำว่า
ป้อใหม่
มาใส่หมวกแก๊ป
ป้อใหม่
อาน้ำใจ๋เปิ้นตึงดีแต๊เล่า
ป้อใหม่แม่บอนใต้
อ๋อ ป้อใหม่แม่บอนใต้นะเจ้า หมู่ 10
น้ำใจ๋ป้อใหม่ตกแม่บอนใต้ เอามามอบหื้อกับวิไลโบนพาม น้ำใจ๋เปิ้นตึงว่างาม น้ำใจ๋ของตึงป้อใหม่
เจ้า
หื้อ 50 ปิ๊กไป 500,000
โอ้
วันนี้ป้อได้เอาใจ๋ใส่ จากป้อใหม่เอามาปันหื้อจ้างปี้จ้างซอ
ป้อใค่ได้ 5 ล้าน เอาแหม่ม 50 เนาะป้อเนาะ
น้ำใจ๋ป้อใหม่ตกแม่บอนใต้ หื้อ 50 ปิ๊กไป 500,000 นะ มีเข้าของคำแดง หื้อไหลเข้าจอง หื้อไหลเข้าบ้าน หลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินซาว อี่ป้อหาวหื้อได้สักล้าน
โอ้ย ป้อนั่งหาวันค่ำเน่อ
จีม และนำ
หลับได้เงินซาว หาวได้เงินล้าน วันไหนขี้คร้าน วันไหนแก๋นแก๋น วันไหนอี่ป้อเบนมือ ขอหื้อได้เป๋นล้านเป๋นล้าน ขอหื้อกับมีโจคมีชัย ถูกหวยรวยเบอร์ดังอั้น งวดนี้ขอหื้อได้เงินล้าน รางวัลตี้ 1 เข้ากระเป๋าเน่อป้อ
วันพูกวันฮือนี่ละนะ
เจ้า
หวยจะออกละ
อาจ๋ารย์ซอขอบคุณนักๆ ว่าจะเอิ้นปากตักเฮาบรรลากำขอ เต็มใจ๋จ้างซอแต๊นอ วันนี้เอามาอวดมาอ้าง ขอป้อนั้นอยู่ดีกิ๋นดี หื้อได้เป๋นเศรษฐี มั่งมีเงินล้าน จิม โอ้ ไอ้น้อยนี่สุดยอด
วันหื้อจะถูกหวย อี่ป้อจะรวยเงินล้าน เงินคำจะเป๋นโกฏิเป๋นกอง สปะมันจะไหลเข้าจอง เงินทองมันจะไหลเข้าบ้านนะ ขอบคุณน้ำใจ๋ป้อใหม่กับแม่บอนใต้เอามายื่นบนฮ้าน ทุกคนหื้อผ่อเป๋นตั๋วอย่าง
โอ้
อันนี้เป๋นตั๋วอย่างตี้ดี
อันบ่ เอาตั๋วอย่างอย่างป้อใหม่นี่เนาะ
ตั๋วอย่างอย่างป้อใหม่นี่ก่ะ
อ๋อเหรอ
บ่ละตังตุ๊ เฮาบ่หนีตังพระ ตุ๊กตะจะเป๋นมหาเศรษฐี น้ำใจ๋ของอี่ป้อตึงดี เอามาปั๋นหื้อวิไลสาวน้อย
เจ้า
ขอป้อใหม่นี่อยู่ดีกิ๋นหวาน ก่อนว่ามีเมียงามงามตึงเมียหลวงเมียน้อย
มีอยู่วะ
<laughs> จี ตึงเมียหลวงเมียน้อย
ป้อมีเมียหลวง ป้อมีเมียน้อย เมียสาวน้อยเอาไว้ควงเหมือนกั๋น ขอพระ คุณก็สำหรับรางวัล ศรัทธาวงศ์วานหลั่งไหลมานี่ วัดบ้านใหม่จัดก๋านจัดงาน ละขอเป๋นลูกเป๋นหลานสายน้องสายปี้ ขอจะไปจังจ้างซอกู้นี้ ฮักเป๋นลูกเป๋นเต้าเป๋งปัน ยามเมื่อบ้านใหม่กิ๋นม่วนตานม่วน ตึงบ่ได้ปั่นป่วนใจ๋กั๋น ขนาดห้วยบอนใต้มาก๋านมางาน เปิ้นยังปั๋นยังเอายื่นหื้อ ขอบพระคุณน้ำจิตน้ำใจ๋ ป้อใหม่เปิ้นตึงบ่ตื้อ จิม ปะตึงอ๊วะ ปะตึงลือ
บ่มีนาบุญเฮาบ่ได้มาปะ บ่มีกิจธุระเฮาบ่ได้หันกั๋น บ่ได้หันวิไล ไชยปราการ ถ้าบ่มีงานตกบ้านใหม่
เจ้า
ตึงบ่ได้หันตังแม่บอนเหนือ ตึงบ่ได้ปะตังแม่บอนใต้ ตึงบ่ได้หันตึงน้อยตึงใหญ่ หนองกอกหนองบัว ห้วยปุ่งห้วยปิ๊ง
โอ้ ต่างคนต่างอยู่ ห้อมใผฮู้มันเนาะไอ้เนาะ
บ่มีนาบุญตึงบ่ได้มาปะ บ่มีกิจธุระตึงบ่ได้หันกั๋นก็ว่ากับบ้านใหม่บ่ได้กิ๋นบ่ได้ตานนะ
เจ้า
ตึงบ่ได้ปะหันกั๋นตี้นี่ บ้านใหม่บ่จัดก๋านจัดงาน วิไล ไชยปราการบ่ได้มาเมืองลี้ และน้อง
ก็มันเป๋นนาบุญปางหลังปางเก่า บุญของเฮาได้กิ๋นฮ่วมตานหาบ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน ได้มาหันกั๋นเป๋นปี้เป๋นน้อง นาบุญจักละเฮาบ่ต๋ายคำงา นาบุญปาละเฮาบ่ต๋ายคำคอง ขอบพระคุณน้ำใจ๋ปันลูกน้อง แม่จื้อหยังอะ อันใด
จื้อแม่
ขอบพระคุณสำหรับแม่วิไล โอ้ วิไล น้องป่าตึงเปิ้นก็เอามาปัน คนวิไลนี่ตึงว่างาม บอกหื้อฟังละนะตั๋วปี้ไอ้ คนจื้อวิไลน้ำใจ๋ก็ตึงดี ยกตั๋วอย่างแม่วิไลเปิ้นไว้
บ้านหยังก่อ
หนองป่าตึง อะละน้อง
ศรัทธากับน้องหนองป่าตึงกะเปิ้นตึงบ่ลืมเสียงซอวนพา
เจ้า
หันว่าจ้างซอคนงาม ขอฮักเป๋นลูก ขอฮักเป๋นเต้า มีเต้าใดแม่จะเอามาปัน วันนี้ได้ม่วนงานสันเล่า ตานหื้อกะตังพระเจ้า ตานหื้อแผวจ้างปี่จ้างซอ
แม่นละเจ้า
บ่มีก๋านมีงานบ่ได้ปะจาวบ้าน จ๊างก็ยังกู้กำขอ จ๊างปี่ก็ยังจู้กำซอ พ่องก็มารอนั่งอยู่ตังหน้า ก่อนบ่มีบุญก็และวาสนา ตึงบ่ได้มาบ้านใหม่แหมซ้ำ จีมบุญได้นั่งหั้น
ก็มันเป๋นบุญของเฮาแต๊ๆ ปะป้อปะแม่ตี้เปิ้นมีน้ำใจ๋ พดไปน้องก็ปะตึงเน่อใจ๋ แม่วิไลก็ยังเอามาฝาก น้ำจิตก็เปิ้นว่าน้ำใจ๋ เหมือนสายธารละตี้มันไหลหลาก แม่ยังละก็มีของฝาก เอามาปั๋นคนสาวคนสาว
บุญกิ๋นบุญตานแม่วิไลเน่อ ไปฮอดไปเถิงไปเติงเตวบุตร
ขอแม่วิไลอยู่ดีมีสุข ป๊นจากตุ๊กข์และเป๋นมหาเศรษฐี ทรัพย์สินสลิงคารเงินคำก็หื้อมี รถยนต์โรงสีขอหื้อไหลมาป้อ เงินหื้อมีนัก ทรัพย์หื้อมีหลาย มีงัวมีควาย มีแผวม้าแผวล้อ